โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าสนามเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานะครับ ตอนนี้ ก็กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับดูบอล EP นี้ก็เป็น EP 2 นะครับ หลังจากเปิด EP แรกไว้ก็ห่างหายกันไปเลยครับ เนื่องจากสถานการณ์ โควิดนะครับ ก็ทำให้ไม่สามารถเข้ามาดูฟุตบอลในสนามได้นะครับร้ายกว่านั้นก็คือ มีช่วงที่โดนปิดลีกไปด้วยครับ ก็คือห้ามทำการแข่งขันเลยนะครับ แต่ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ แฟนบอลสามารถกลับมา ชมในสนามได้ครับ แต่ก็จำกัดจำนวนคนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 25% ใช่ไหม ประมาณ 25% นะครับ แต่ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นก็หวังว่าคงจะกลับเข้ามาเป็นปกติได้นะครับ และที่สำคัญนะครับ ก็อย่าลืม มาถึงสนามแล้วก็สวมแมสสวมหน้ากากอนามัยให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อที่เราจะได้กลับมาดูฟุตบอลแบบเต็มความจุได้อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ก็นี่ นัดที่ ปกติก็มาด้วยกันทุกนัดนะครับ แต่ เนื่องจาก EP ที่ 1 นะครับ ที่เห็นผมมาคนเดียวก็เนื่องจากติดธุระนะครับ ไม่สามารถมาได้ แต่นัดนี้ก็ นี่ครับโดดงานมาเลย
ไม่ได้โดดเลิกเรียนแล้ว
<laughs> โอเคครับ นัดนี้ก็เป็นโคราชพบกับเมืองทองครับ ก็ถือว่าเป็น เกมใหญ่ นี่แฟนเมืองทองว่าไง
ชนะ ใครไม่ชนะก็ไม่รู้
เราดูครับว่าใครจะชนะครับ โคราชกับเมืองทอง เดี๋ยวเราไป ซื้อของกินดีกว่าครับ แล้วเก็บภาพบรรยากาศเก็บอินเสิร์ตสวยๆให้ดูแล้วกันครับ ไป
The ocean, memories die out too hard. We were traveling the mountains just to find the loudest seas. We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am.
บอลหาย จบเกมแล้วนะครับ โคราชชนะเมืองทอง 4-1 นะครับเดนิสยิง 4 ลูก
เสียใจ
เป็นไงครับเมืองทองสัมภาษณ์แฟนเมืองทองครับ
เสียใจ ไม่ได้เป็นแฟนใครทั้งนั้น
ดีใจวุ้ย โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกมฟุตบอลไทยลีก นัดที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ แต่นัดนี้โคราชชนะนะครับ ชนะเมืองทอง 4-1 และถ้าอยากให้พวกเราไปบุกสนามไหนต่อหรือไปดูที่สนามไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้นะครับ ถ้าชอบใจคลิปนี้ก็ลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ